พวก
กราบนมัสการปู่สี่หาครับผม
อ่า
ผมกราบนมัสการครับ
อ่าอ่าเจริญพรเจริญพร
นมัสการค่ะ
นิมนต์โปรดภัยศรัทธา
เนี่ยอย่าถิ่มเลขกำลังวัน
FC นะครับผม
เนาะอธิบายให้ฟัง
ครับ
วังหันออกวันจันทร์เนาะ
ครับวันจันทร์
ห้าเก้าเจ็ดแม่นบ่
ครับผม
เนี่ยกำลังวันสิบห้าเนี่ย เอ๊ะ ออกวันพฤหัสตัววังหันเนาะ
โอ้วันพฤหัสพฤหัส
พฤหัสกำลังวันสิบเก้า
ครับผม
เลขวันหนึ่งสี่เจ็ดเลขวัน
ครับผม
มานี่เก้าก็หนึ่งนี่คันยังสีบ่มานำกันเด้ยังสีหน่อยนักหน่อยนะสีมานำกันกันสองตัวยังสีนะ
ครับ ครับ
สิบเก้าสิบห้าสองหนึ่งยังสีบ่มานำกันกำลังวันสิบเก้านี่หนึ่งก็ออกแล้วมันอยู่นี่หนึ่งก็ออกแล้วบัดนี้ก็เหลือสองตัวเนาะสำหรับเน้นเงินล้าน
ครับผม
เก้าสี่เก้าเจ็ดแม่นบ่
ครับ
เรียกว่าหยังมานี่ห้าเก้าเจ็ดป้า
ครับผม
เป็นตะเลื่อยเด้อวะเฮ้ยเนี่ยสมมติมันจะไปข้างล่างอีกได้เจ็ดนี่ไปหาเจ็ดอีก
ครับหาเจ็ดล่างอีก
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสหาวะ
ครับผม
หามาถึงหลักร้อย มาถึงหลักสิบลางห้าเจ็ดแม่นวะ
ครับผม
เนี่ยบัดงวดนี้วะนี่งวดงวดก้อนเนาะก้อนงวดนี้ออกวันอังคาร
ครับ
ออกวันอังคารข้างล่างออกสามศูนย์ที่สื่อศูนย์สามกันแม่นบ่
ครับ
บ้านนี้ข้างบนสามศูนย์แปดอยู่น้ำกันเลยนี่เลขวันศูนย์สามหา
ครับผม
เลขแปดนี่กำลังวันบ้านนี้สามนี่มาอย่างไรอาทิตย์จันทร์อังคารสามบ่
ครับผม โอ
เอ้า
้
งวดนี้วันอังคารอีกเด้อบัดนี้
ครับงวด
มื้ออื่นเนี่ย
งวดมื้ออื่นวันที่หนึ่ง
กำลังวันแปด
ครับ
เลขวันศูนย์สามห้า
ครับผม
บัดนี้ อาทิตย์จันทร์อังคารสาม
สามมาแห้ง
เด่นแล้ววิ่งแปดกับสามเอาเนี่ย
ครับสามครับผมเอา เข้ามาเน้นๆพี่น้องวัน
แปดกับสามเลขวิ่งเงินล้านอ่าจากสูตรเด็ดด้วยมีสูตรในพร้อมเนี่ยสูตรเด็ดด้วย สูตร จากสูตรเด่นปูสี่ห้านี่
ครับผม
วิ่งสามกับแปดเน้นที่แปดเพราะหยังนี่เด้บ่ได้ตัวเด้อังคารที่แล้วก็มา
ครับผม
แม่นบ่
อังคารนี้จะมาอีก
อ่ามาบ่มาเบิ่งมืออื่นจำไว้ว่าเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลผิดถูกอย่าว่ากันเด้เพราะว่าเป็นเลขกำลังวัน
ครับผม
แต่ว่าเลขกำลังวันให้เบิ่งสองสามงวดเขาว่าเขาเนาะ
ครับผม
มันนี่งวดมืออื่นมันก็สิมันก็สิเข้าคือเก่าหั่นตัวเออ
ครับผมสาธุ
เนี่ยแม่นบ่
ครับผม
อืมเอานี่สูตรนี้มันก็สูตร อ่าบนอย่างเดียวแปดบวกศูนย์เนาะนี่เอาไปตั้งเองก็ได้เด้อแปดบวกศูนย์ได้แปดก็เก้าอ่าบัดนี้ข้างล่างอ่าบัดนี้เลขท้ายบนนี่บวกหาคงที่ได้สองสามสี่เลขสองเลขสี่มันไปอยู่ในชุดอ่าเด่นบนแปดสี่สองอ่าเจ็ดบวกเจ็ดนี่ เป็นสิบสี่ดับสี่บนอ่าเลขสองเลขสองนี่บ่ดับแต่ว่าบ่เด่นชนสามเพราะหยังเพราะวันอังคารมันเป็นสาม ก็เลยยกสามมาเป็นวิ่งสามกับแปดเอามาหนึ่งตัวบานมาสรุปเดี๋ยวบัน สรุปงวดนี้เอาแขนแขนรวดพี่น้อง
ครับ สาธุครับปู่
อย่าว่ากันเด้อคันบ่ถือ
เอาแข็งๆขึ้นบกหัวเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าเอาแขนแขนรวด
ครับ
เลขอองที่บางกอกคนบอกอยู่สกล
เห็นเห็นหมกหัวว่าพี่น้องหมกหัวแข็งขนาดไหนเมื่อนี้จะแข็งขนาดนั้นนะพี่น้อง
อ่า โอ้โดนแล้วได้บ่ได้เห็นพ่อก็มกหวกนี่
วัน ที่หนึ่ง
กับงวดวันที่หนึ่ง
อ่าเดือนสามอืมสองห้าหกห้าเนาะ
ครับผม
สองห้าหกห้าแขนแขนรวด
ครับ
บนอ่าเอาผู้ใดมักวิ่งสายทหาร สายวิ่งสายหลุดเนาะให้ตัวเดียวรวดปึ๊บเนี่ย
วิ่งแปดบน
แปด
แปด
ครับแปดบนครับสาธุ
แปดจับคู่มันจะมีเลขติดบนอยู่ก็คือหนึ่งแปดหกแปดนี่คือโค้งสุดท้ายเลยเด้
ครับ
สามตัวมีสามหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดสองหกแปดสามหกแปดข้างล่างมัน ง่ายๆโหลดกระดาษเท่าไร
ครับ
เอาแขนแขนโหลด ข้างล่างวิ่งข้างล่างวิ่งสาม
ครับสาธุ
โชโชโหลด
ครับ
สองชุดเดียวแขนแขนสามสอง
ครับสาธุ
แขนแขนโหลด
เม็ดเดียวเลยบ่ค่ะอาจารย์
เม็ดเดียวแขนแขนเลย จากร่วมทุกสูตร
ครับ
เม็ดเดียวแขนแขนลงซื้ออีพร้อม
ครับ
ปู่สี่ห้า
ปู่สี่ห้าครับ
อ่า
เน้น
สาธุ
ของแท้แน่นอนแต่เห็น
เน้น
ครับ
แขนแขนทั้งสี่เนี่ย
เน้นเน้นบ่ต้องกลับเลย
ครับ
อ่า
บ่ปู
กลับจักหน่อยเนี่ยคือศูนย์สาม <laughs> ศูนย์สามกับบริกรรมมาดอกสามศูนย์แต่
ศูนย์สามบ่ได้ครับ
ศูนย์สามบ่ได้
แต่ว่าถ้าออกออกตรงเด้เลขอาจารย์ถ้าออกออกตรงสองตัว
จ้ะ
อันนี้ลงแต่คลิปแรกแล้วเนาะสองหกแปดเน้น
ครับ
อ่าใครชอบสามหกแปดก็เอานะ
ครับ
ตัวรอง รองอันดับสอง รองอันดับหนึ่ง
ครับผม
มันมีเด่นเด่นรองสองเด่นรองหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ข้างบนเม็ดเดียวอะอาจารย์ก็มีให้จังสี่ละเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเด้อพี่น้องงวดนี้จังใดก็ขอให้เฮงเฮง
ครับ ครับ
รวยรวยๆ เป็นเลขกำลังวันและเลขสูตรของอาจารย์เนาะที่คิดค้นขึ้นมาแล้วก็เอามาตั้งไว้รอ
ครับ
ว่าพรุ่งนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลของเฮาเพิ่นสิออกตรงบ่
ปูเขียนเด่นให้นะจ้ะตัวตัวสามตัวนะจ้ะสอง
ครับ
ที่บ่
สองหกแปดไหมปู
นี่นะ
จ้ะเขียนเด่นให้นะจ้ะ
เขียนเด่นนะ
ค่ะ
เด่นเขียนใส่ๆที่นี่บ่
จ้ะบนหัวนี่จ้ะ
อ่าเด่นเนาะอ่าเออเด่น นี่ลวด นี่ลวด
ผู้หลังจากที่ได้เลขชุดนี้มานี่ฝันดีบ่ครับผมนิมิตฝันดีบ่ครับ
โอ้บ่ได้ฝันเด้อ
ครับบ่ฝันแม่นบ่
เพราะว่าอาจารย์ส่วนมาก เป็นคนฝันยากสามสี่ปีจังสิฝัน
ครับ ครับผม
งวดที่แล้วนิมิตไปเที่ยวกองสลากเนาะ
ค่ะแม่น
ครับผม
ครับ
ค่ะ
แมนแมน
ไอ้ที่ว่าครบรอบ 81 ปี
ครับผม
เว้ยสาวออมสินแตกเปี่ยงเลย 318
ครับ
ครับผมหมู
ว้ายแขนแขนๆเลยออมสิน
ออมสิน ครับผม
เออ
โอ้
มันนี้มันบ่นิมิตติละบัดนี้
ครับ
อ่า
บริมิตเสียแล้วก็เด็กอยู่กับที่เนาะเอานี่ครับพี่น้องท่านผู้ชม
เอา เออ บ่นิมิตมันเป็นสูตรร่วมกับสูตรกำลังวันคือบอก FC เนาะ
อ๋อครับ
FC ก็พิจารณาเอาเด้อคันมันคันเฮาหาบ่ได้เฮาก็พิจารณาเอาเบิ่งเป็นแนวทางเสริมปัญญา เพราะว่าเลขเป็นสูตรจังซี่ อาจารย์มีสูตรแต่ละสูตร สูตรล่างนี่ร่วมแล้วมื้อนี้ร่วมให้แข็งๆเลขแข็งๆของอาจารย์นี่ก็ โอ้เนาะ
ครับ
เข้าตลอดเนาะผู้ใดติดตามคลิปเบิ่งตลอดปี
ครับ ครับ
อ่าแข็งๆยามใดหงายเงือบ
ครับผม
เขียนเขียนภาษาไทยเขาวางได้เงี้ย
เออ คนไทยมันสิฟังอย่างแน่เลยคือแขนแขน
แน่นแน่นบ่
อ่าแขนแขนเนอะ
แน่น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 อาจารย์
เออแน่นแน่น
เอาแบบแขนแขนเลยได้อนี่แขนแขนเลย
เด็ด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 
เออเด็ดเด็ดบ่
ค่ะ เด็ดเด็ด
ข้างล่างเนาะสามกับสองนี่ สายสายวิ่งสายลูดนี่ รับตังค์ข้างบนแปดกับสามนี่รับตังค์
ครับผม
ใส่กระเป๋า แต่ว่าให้พิจารณาคนชอบใต้ดินกับบาทละยี่สิบเนาะ
ครับ
เออบ่มีดอกบาทเจ็ดสิบบาทละเก้าสิบใต้ดิน
ครับ
รัฐบาลก็บาทละยี่สิบ
ครับ
ล็อตเตอรี่ใบละร้อย
ครับผม
ร้อยหนึงก็ได้แค่สองพันแต่ได้ลุ้นตั้งแต่รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่ห้าท้ายสองตัวสามตัว เจ้าสิเลือกซื้ออิหยังล่ะ
ครับ
การลงทุนมีความเสี่ยงเนี่ยควรพินิจพิจารณา
ครับ
แม่นบ่ได้สักใบหนึ่งก็รวยเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออ
ครับผม
นั่นน่ะ พิจารณาเอาตามนี้สำหรับนักแสวงโชคคุณฮู้อยู่แล้วล่ะเขียนจังซี่สายวิ่งสายลูด
ครับ
นี่คือกีบสาวไทยสวยๆ หนุ่มไทยหล่อๆ
ครับ
เอาไปกีบสาวออมสินสักหน่อยที่หนึ่งหกแปดนี่
ครับ
กีบสาวออมสินสวยๆแน่นี่สามหนึ่งแปดออกไปแล้วนี่หนึ่งแปด
ครับผมหนึ่งแปดออกไปแล้ว
งวดที่แล้วบัดนี้ก็เหลือจังสี่จังสี่จังสี่ตัวบัด
หกแปดนี่แหละอาจารย์
อืม
นี่ละ
ระวังระวังออมสินหกแปดนี่
นี่เอาไปกีบสาวออมสินนี่นั่นสาวออมสินนี่
ครับ
สาวน้อยมือนั่นแตกสามสองเว้ย
ครับ
มือนี้เล่าวพร้อมเด้สาวเล่าวพร้อมมือนี้สาวเล่าวสาวน้อย
ครับ
เอาแล้วแต่ผู้มักดอก
ครับผม
ค่ะ
สาวเล่าวกันนี่เด้เอานี่เอาตามกำลังวันนี้โลดเอ้าอันนี้เล่นได้ทั่วโลก อันนี้เป็นสาวไทยเนาะก็เฮ็ดในเบิ่งแล้วสองงวดนี่ก็เป๊ะๆเนาะมางวดนี้ก็ยังมีแปดอีกเด้อพี่น้องนี่
ครับ ครับ
แปดเลขติดกับศูนย์สามหาก็พิจารณาเอาเพราะว่าลงคลิปไปแปดหาสามแปดสามหาอันเต็มลิมิตแล้ว
ครับ
แต่ว่าสูตรอาจารย์มันมาเด่นตรงนี้ สูตรร่วมคือสองหกแปดเนาะ
ครับผม
อ่าสองหกแปดสามหกแปดแต่ว่าข้างล่างนี่คือแขนแขนรถสามสองอ่ะก็มีซ้ำนี้ละ
ครับผม
ก็มีซ้ำนี้ให้ไปพิจารณา ให้รวยๆเด้อ
ครับ
สาธุ
อ่า
สาธ
ค่ะขอบคุณ
ให้รวยๆให้
ุ
อาจารย์เด้อค่ะ
รวย
ที่แบ่งปันนะคะ
ครับผม
ๆเออเออเอออ่ะเดี๋ยวพิจารณากัน
แนวทางให้ FC เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าแนวทางสูตรก็เขียนให้เบิ่งแล้วเนาะผู้ใดอยากอ่าได้ก็เอาไปเฮ็ด
ค่ะ
ครับ
เอาไปเพื่อเฮาสิหาแนวทาง
ครับ
บอกบอก FC เพิ่นแนวหยังเรียกว่าวันหยังล่ะ
เลขออกวันอังคารมื้ออื่นนี่แล้ว
บ่เอาแม่นบ่ฮะ
ครับ
วันอังคารก็แปดแล้วเนี่ย
เดือนเดือนนี้มียี่แปดไหมพ่อจ้ะ
บ่
อ่าวันอังคารมื้ออื่นนี่เด้
แนวทางสูตรนี่อยากให้ให้พ่อปู่เว้าสู่ฟังอีกอยู่
สูตรมันเป็น
แนวทางสูตร
ของอาจารย์มันเขารู้คือสูตรพิชิตความรวย แล้วก็
พิชิตความรวย
สูตรพิชิตเงินล้าน
พิชิตเงินล้าน โอ้สาธุครับผม
อ่า
สาธุสาธุสาธุ
สูตรพิชิตเงินล้าน
ครับ
อันนี้คือสูตรพิชิตความรวยนี่ก็มาร่วมกันก็สูตรพิชิตเงินล้านงวดที่แล้วสูตรพิชิตความรวยได้ห้าสูตรพิชิตเงินล้านได้เจ็ดห้าเจ็ดเพราะว่ามันส้นกัน
ครับ
สูตรหนึ่งได้สี่หาสูตรหนึ่งได้สามสี่หา
ครับ
จับตัวเลขบ่ได้ได้แตะเบิลก็เลยเอาสูตรพิชิตเงินล้านมาคือเจ็ดเอามาประกบใส่กับห้าเจ็ดเป๊ะเลย
ครับ ทุกสูตรลงมาหาเจ็ดเลย
งวดห้าเจ็ด
ครับผม
งวดหาเจ็ดตาแล้วหุ่นก็คือกันเด้หาเจ็ดตาหุ่น
ว่ามัน มันสิอั้นย้อนพ่อปู่สี่หานี่นะผมว่าเนี่ย
เอา
แม่นแล้วเนาะ
ครับ
แม่น
บ่อันดอก
บัดไดแท้
แม่นแต่ว่าท่านเว้า
อืมครับผม
จะมือจะมือบ่อันดอกนี่นี่บ่อันดอกตัวนี้เอาก็ลองเบิ่งเพราะว่าเฮาเฮาเฮาเอารัฐบาลเนาะหาได้สักใบหนึ่งก็ดีแล้วเอาลอตเตอรี่
อืมครับผม ครับ ครับผมเอาเอาลอตเตอรี่ครับผมครับ ครับนี่คือแนวทางลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมแล้วก็ผู้มักตามที่เห็นครับพ่อปู่เพิ่นกับโปรด
อ่าเป็นแนวทาง ก็เป็นแนวทางดีๆเนาะ
ศรัทธาครับผม
สรุป
FC สุผู้สุคนนั่นแหละ
อืม
มาเทื่อได้สร้างโบสถ์นำกันพี่น้อง
เออเอาโลด
เนาะ สายบุญครับผม
เฮงๆรวยๆ
อ่า
อาจารย์ก็มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ละ
ขอบ ขอบพระคุณพ่อปู่สีหาหลาย ๆครับผมครับครับนมัสการครับผม
เอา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 รวยๆเด้อรวยๆเฮงๆ
สาธุ
ครับครับ
ทุกคนทุกคน
สาธุ
สาธุครับพ่อปู่
รวยๆรวยๆ